ครับวันนี้ก็จะมารีวิว Civic ตาโตนะครับ อันนี้เป็นโฉมปี 96 นะครับผม สีเขียวเนอร์เครื่อง D16Y8 VTEC Auto นะครับ ภายนอกก็จะมีลิ้นหน้า SIR นะครับ กระจังหน้า RS ล้อ ADVAN Racing นะครับ สีเงิน แล้วก็เบิกไฟหน้า Depo คู่หน้านะครับ ฟิล์มรอบคันติดมาแล้วนะครับ ไม่ทึบจนเกินไปครับ แต่ว่าเย็นเย็นแน่นอน สีรอบคันถือว่าเต็มนะครับ เงาเงาเลย ก็มีท่อปลายท่อ JS นะครับ ปลายท่อ JS ไฟท้ายสแตนเล่แท้นะครับ คันนี้เน้น clean เน้นใช้งานนะครับ กันศาสตร์ Civic แท้ตรงรุ่นนะครับผม โช้คสี่ต้นเป็นของคายาบ้านะครับ ดิสเบรก4ล้อ เบรกหนึบๆเลย เครื่องเกียร์ดีนะครับ เครื่องนิ่ง เกียร์นิ่ม ภายในสะอาดสะอาดเลยนะครับผม ให้ดู ภายในก็จะมีพวงมาลัยนาดี้ หัวเกียร์แต่งนะครับ หน้าปัดใช้ได้ครบ แอร์เย็นเจี๊ยบนะครับ วิทยุเป็นบลูทูธนะครับ ลำโพงหลังมีให้2ดอก เบาะไม่มีขาดนะครับ แผงประตูสวยๆเลยนะครับ เบาะหน้าหลังสภาพดี แผงประตูหุ้มใหม่นะครับ สวยๆเลย ที่เท้าแขนปี 2000 นะครับ รถพร้อมใช้งานเลยนะครับผม เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูครับ ระบบไฟใช้ได้ครบนะครับ เครื่องนี้เป็นเครื่องเดิมๆติดรถเลยนะครับผม หม้อลมเบรก2ชั้นกรองเดิมหม้อน้ำเดิมนะครับ เลขเครื่องเลขตัวถังตรงหมดนะครับ เอกสารครบพร้อมโอน คานหน้าหลังเดิมนะครับ โอเคครับผม สนใจติดต่อ 0953212877 ดูรถที่มสวองครักษ์นะครับ ราคาคันนี้เปิดอยู่ที่ 89,000 บาทนะครับ สนใจต่อรองได้นะครับ ครับ ขอบคุณครับ